สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับพี่สวัสดีครับอันนี้พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อโอมครับ
พี่โอมนะครับผมเจ้าของ Prelude คันนี้นะครับผมนี่ ที่มากับเครื่อง
H22A
H22A นะครับพี่
H23A ผมว่าทำสไตล์ที่ว่าให้มันเป็นเหมือนอเมริกาอเมริกาก็คือว่าเน้นแบบว่า clean clean
ครับพี่
ไม่ได้มีสีสันเยอะฝาครอบวาล์วเนี่ย ผมก็ทำเป็นเงาเงาต้อง
ทำสีเงิน
ทำสีเงินเงาเงาต้องการทำให้มันเรียบเรียบ แล้วก็พวกชุด
อืม
part แต่งพวกเนี้ย ผมอะไม่พยายามทำให้มันเยอะ
ครับ
ทำให้มันเรียบๆให้มันดูว่ารถมันดูสปอร์ตแบบไม่ต้องเยอะเลยมาก
ครับผม
นะครับ ส่วนล้อแม็กเนี่ย ผมทำเป็นขอบ18เพราะว่ามันจะได้ดูเต็มขอบ18เนี่ยมันก็จะดูเข้ากับ
อ๋อ
fitment ตรงนี้มากมายนะครับ อันนี้ผมเป็นคนสร้างเองนะครับ พวก diffuser ข้างเนี่ยไม่ใช่ diffuser เด็ด
เขาเรียกว่า
underboard
ใช่ underboard กลับข้างกลับข้าง
underboard ข้าง ใช่ใช่ถ้าไปหลังเนี่ยพอมี underboard ใช่ไหมครับ ผมว่าไปด้านหลัง ผมสร้างนี่ขึ้นมา นี่ครับพี่เพื่อให้มารับกับ underboard ด้านข้างเห็นไหมครับพี่
อ๋อเหมือนเป็นครีบนะครับพี่เหมือนเป็นครีบ
ใช่ใช่ใช่เป็นครีบเห็นไหมครับพี่ แล้วก็พอไล่มาเนี่ยจะเป็นหางหลัง
ไฟ
Mugen
หางหลังมูเก้นของแท้เลยนะครับพี่
ถูกต้องครับเป็นของญี่ปุ่น
อุ้ย
ให้มันแบนให้มันแลบให้มันแลบ
หาดูยากมากเลยอะพี่ ผมเพิ่งเคยเห็นเลยตัวนี้
ใช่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 ครับ แล้วก็ท่อเนี่ยก็เป็นท่อนอก เพื่อให้มารับไปส่วนของช่วงนี้
อ๋อมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าแบบว่า
เห็นไหมครับพี่ แบนๆยาวๆ
ใช่ใช่มันจะแบบรับกันหมดเลย
ใช่ครับ เพราะว่าปกติ Prelude เนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มันจะแต่งค่อนข้างจะ full option เยอะ
ครับ
ผมต้องการให้original ความเป็น เดิมๆอยู่เยอะ แล้วก็ไม่ต้องมี
อืม
part อะไรมันเยอะ ต้องการให้มันเรียบๆ
แนวคิดพี่ก็คือแต่งรถยังไงให้มัน เรียบเรียบเรียบร้อย
clean clean เรียบๆ clean ๆใช่ครับถูกต้องครับพี่
และแบบว่าดูใกล้เคียงเดิมที่สุด ก็เลยเลือก part ตรงรุ่นซะส่วนใหญ่ใช่ไหมพี่
จริงๆจริงๆขอโทษนะครับ
ครับ
part ผมอะไม่ได้ตรงรุ่น ผมอะ DIY ขึ้นมาเอง ปกติช่วงนี้มันไม่มีตรงรุ่น
อืม
ไอ้พวกนี้ผมสร้างขึ้นมาเอง
ห้านี่คือสร้างเหรอครับพี่มันดูเข้ารูปมากเลยนะพี่
ใช่ใช่เอ๊ะ ใช่ใช่เพราะที่ผมสร้างมาเพราะว่าผมต้องการที่ว่า เวลาเราทำ Prelude ขึ้นมาเนี่ยถ้าชุดแต่งมันไม่ค่อยมี
ครับ
ชุดแต่งที่ Prelude มีอยู่เนี่ย ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยมันแตะต้องยากมาก
ครับ
ผมก็พยายามคิดว่าเฮ้ยทำไงให้คนไทยอ่ะมีชุดแต่งที่ว่า มีอะไรที่มันเรียบๆไม่เยอะเกินไป
ครับ อืม
ก็เลยพยายามคิดคิดคิดแล้วก็พยายามสร้างตรงนี้ สร้าง underboard ข้างขึ้นมา สร้างเลนหน้าขึ้นมา ให้มันลงตัวที่สุด ให้มันดูว่า Prelude เนี่ย มันต้องกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง
อืมอันนี้คือแนวคิดพี่เลยต้องการจะแบบว่าบิวกระแส
ใช่ครับพยายาม เรียบๆง่ายๆ
Prelude เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเรียบๆง่าย ๆ ให้มันรู้สึกว่ามันกลับมาเริ่มต้นใหม่ ให้คนรู้สึกว่ารถที่มันเก่าแล้ว กลับมาใช้ในยุคปี 2002 ได้ 2000 2022
ออกมา 22
2022 ได้ ให้มันรู้สึกว่ากลับมา in trend อีกครั้งหนึ่ง
ครับพี่แต่ผมว่าทรงมันยังร่วมสมัยอยู่นะพี่ Prelude
เท่านั้นเอง ใช่ใช่ครับ
มันยังดูมีความสปอร์ตนะครับพี่
ใช่ครับ ก็เลยพยายามทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหางหลังก็ตาม ลิ้นล่างต่อชายขึ้นมาก็ตาม
นี่
จริงๆอ่ะผมพยายามทำภายในอ่ะภายในผมพยายามทำเป็น original เลยนะครับ เบาะเดิมลายเดิม
อืมเบาะเดิม
ให้มันดีที่สุด
พวงมาลัยก็เดิมไหมครับพี่
ถูกต้องครับพวงมาลัยเดิมพวงมาลัยเดิมหายากมากเลย
อ๋อ ก็มีแค่ part ที่พี่ DIY ขึ้นมาคือพี่ขึ้นโมเองเลยใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอด
เบาะเดิมอะไรเดิมผมพยายามทำเดิมหมด
ขออนุญาตนะครับ
พวงมาลัยผมก็ทำเดิม
มืดมากวันนี้งานกลางคืนนะครับ เดี๋ยวต้องไป insert อีกที
อันนี้ก็
มีสลูป
ปกติซันรูฟเนี่ย sunroof original คือซันรูฟเหล็กซันรูฟเหล็กเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันคลาสสิกมากปกติเป็นกระจก อันนี้คือซันรูฟเดิมของมัน
ใช่ใช่ สลูป original เป็นเหล็กเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่เป็นซันรูฟเหล็กของมันเลย แล้วก็ เครื่องที่ผมใส่เข้าไปก็คือเครื่องเป็น H22
เครื่อง H22 อันนี้คือเครื่องเดิมๆเลยไหมครับพี่
เครื่องเดิมๆของมันเลยครับ
เครื่องเดิมๆพี่ไม่ได้ modify ข้างในใช่ไหมพี่
ใช่เครื่อง H22 มันจะมีหลายตระกูลมากแต่ว่าตัวนี้เป็นตระกูลของ Prelude ตรงรุ่นมันเลย
อ๋อคือไม่ต้องยกไม่วางใหม่ก็คือของมันเลย
ไม่ต้องวางใหม่เลยครับ เพราะว่าเสน่ห์ของ Prelude
นี่ครับ
เครื่อง H22 อะแรงม้ามันจะเยอะกว่า H22 หลายๆตัว
อ๋อใช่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 
มันพูดง่ายๆคือมันเป็นรถสปอร์ต ของยุค 90 ที่ทำมา
เหมือนเป็น เป็นบรรพบุรุษของ K อีกทีหนึ่งก่อนที่เขาจะมาพัฒนาเป็น K นะพี่
ใช่ถูกต้องครับ
เป็น
ผมอะไม่อยากวาง K เพราะว่าอยากให้ความว่า original ของมันอะอยู่คงสภาพอย่างนี้เท่านั้นเองครับ
อืมแต่ถ้าเกิดเราทำดีๆได้วิ่งสู้ K ได้เลยนะพี่ H อะ
ก็ถ้าทำเยอะๆก็ได้ครับ
<laughs> ได้เลยพี่
แต่ว่า K ก็คือรุ่นน้องที่มาด้วยความหัวใจที่เต็ม
อ่า
พัฒนาต่อยอดมา
เพราะเขามี i-vtec
ใช่ครับ แต่ว่าประสบการณ์เทคโนโลยีของ K เนี่ย ผมก็พยายามเอามาผสมผสานไม่ว่าจะเป็น cam
อ๋อ
ต่างๆ มาผสมผสานให้มันรู้สึกว่า เออ พอฟัดพอเหวี่ยงกับเครื่อง K เขาได้
อืมก็คือยังใช้ได้อยู่นะครับถึงมันจะเก่าแต่ถ้าเราดูแลดีๆมันก็ยังใช้ได้อยู่
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ยาวเลย
แต่ว่าเครื่อง K เนี่ยเทคโนโลยีเครื่อง K อะล้ำสมัยมากกว่า เราเป็นต้นตำรับก็พยายามจะพัฒนาให้เทียบเท่า K ให้ได้
อ
ครับนี่ยกตัวอย่างดูนะครับทุกตรงเนี้ยอ่ะโทษนะครับเนี่ยเครื่อง
ื ม
H22 หมดเลย ยกตัวอย่างเนี่ยดูสิครับเครื่อง H22 เนี่ยเห็นไหม
อู้คันนี้K22อู้พี่คันนี้
ฮะดู head
H เดินใหม่
ใช่ดูกอง
โอ้โห
อันเนี้ยถามว่า ระดับ K กับอะไรเนี้ยเขาพยายามทำ original ให้เทียบเท่า K
อันนี้เป็น direct coil ด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ครับ
นี่พี่เจ้าของ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กอซ้อนกอครับพี่
เอาละ
โอ้พี่รถพี่สุดอะ
สุดไหม
สุดจริง
อย่า
ไม่รู้จะพูดยังไง
เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นนะครับ
เหลือคันอื่นอีกคันอื่นถูกกว่าผม
โอเคครับพี่ก็เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้ไปก่อน
อันนี้ NA 200 ม้าธรรมดาธรรมดา
ครับ ก็ฝากปิดคลิปด้วยนะครับ ถ้าคนไหนที่ยังใช้ Prelude อยู่เนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้กลับมาใช้กันมาแต่งกัน เพราะว่ามันเป็นรถที่ยังมีคุณค่าอยู่ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรากลับมาให้รถ 90 นะกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็พยายามทำทุกอย่าง ให้มันกลับมารู้สึกว่ารถที่เราเคยมองข้ามไปเนี่ย ให้กลับมามีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งฝากทุกคนที่ติดตามเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่โอขอบคุณครับ
ที่ยินดีมาถ่ายรูปรถผมอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมได้ครับพี่
ถ้าเกิดว่ามีอะไรฝาก
รถสวยครับพี่สียังแจ่มอยู่เลยครับพี่
<laughs> ฝากด้วยนะครับ คนที่ยังใช้
ครับ
Honda อยู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ทุกคนน่ะมีความสุขในการแต่งรถหมด
ใช่
ฝาก Prelude ไว้สักคันหนึ่งนะครับ
แต่งตามสไตล์ตัวเองนะครับพี่นะ
ใช่ครับฝากด้วยครับขอบคุณอีกครั้งครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ ครับขอบคุณครับ